หลังจากที่นางเอกตามหาตัวพระเอกจนเจอ ทั้งคู่ก็ได้เปิดเผยความในใจออกมาแล้ว และก็ได้พากันกลับไปที่แคมป์ของพระเอก นางเอกก็เลยถามกับพระเอกขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ฟีลิสที่ยิงเธอและก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นยังไม่ได้ถูกจับ แล้วเราจะกลับไปที่อิสตันบูลกันได้ยังไง พระเอกก็เลยตอบว่าเราจะไม่กลับไปที่อิสตันบูลอีก เพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เขาได้คิดแล้ว ว่าตัวเขาไม่ต้องการจะเป็นหมอ และก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมที่อิสตันบูลอีก แต่ว่าเขาก็อยากจะค้นหาตัวตนที่แท้จริงของเขา แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยที่มีนางเอกอยู่เคียงข้าง แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้จะเริ่มต้นจากตรงไหน และนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยนั่งคิดอยู่สักพัก ก่อนที่จะบอกกับพระเอกว่าทำไมไม่กลับไปใหม่ที่ฟาร์มของพ่อเธอล่ะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันที่นั่น พระเอกนั้นก็เห็นด้วยกับไอเดียนี้ และก็ดีใจมากที่จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับนางเอกที่ฟาร์มด้วยกันสองคน และหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้เข้านอนกันตามปกติ จนในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้ตื่นขึ้น แล้วก็ไม่เห็นพระเอกว่าอยู่ในรถ พบเพียงแต่จดหมายฉบับหนึ่งที่พระเอกเขียนเอาไว้ว่าเขาจะไปปั่นจักรยาน แล้วก็ไปซื้อของอะไรกลับมากินกับนางเอก นางเอกนั้นก็เดินลงมาจากรถด้วยความสดใส หวังที่จะได้เจอกับพระเอก แต่ว่าอยู่ๆฟีลิสกลับปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับใช้ปืนขู่นางเอกให้ขึ้นไปบนรถ แล้วก็ขับรถไปตามที่เธอบอก นางเอกนั้นก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องยอมทำตามนั้น ซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็กำลังปั่นจักรยานกลับมา แล้วก็ได้รับข้อความจากฟีลิสว่าเรื่องของเธอกับพระเอกมันยังไม่จบ เธอรอพบพระเอกอยู่ และถ้าเกิดพระเอกแจ้งตำรวจ เขาจะไม่ได้เจอนางเอกอีก พระเอกที่ได้อ่านข้อความก็รู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก แล้วก็เป็นห่วงนางเอก ก็เลยรีบปั่นจักรยานกลับไป ซึ่งในระหว่างนั้นบินนูก็ได้โทรมาหาพระเอก แล้วก็ถามว่านางเอกได้ไปหาพระเอกใช่ไหม พระเอกนั้นก็บอกว่าใช่ แล้วตอนนี้ฟีลิสก็ได้ลักพาตัวนางเอกไปแล้ว เขากำลังรีบตามไปอยู่ และเมื่อบินนูได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก แล้วก็เลยรีบบอกให้พระเอกส่ง location มาเพื่อที่เธอจะได้รีบตามไปด้วย ซึ่งหลังจากนั้นบินนูก็ได้ขับรถอย่างซิ่งเพื่อจะไปหานางเอก จนทำเอายาซาหัวใจแทบจะวาย จากนั้นฟีลิสก็ได้พานางเอกมาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งเมื่อเข้าไปในบ้านนางเอกก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งครับที่นอนสลบอยู่ แล้วก็ถูกฟีลิสมัดมือมัดเท้าปิดปากเอาไว้ และหลังจากนั้นฟีลิสก็โยนเทปกาวให้กับนางเอก พร้อมกับบอกให้นางเอกมัดมือมัดเท้าตัวเองซะ นางเอกนั้นก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมไม่ให้ฟีลิสทำแบบนี้ แล้วเธอจะไม่เอาเรื่องฟีลิสแต่ว่าฟีลิสนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น เธอโกรธแค้นพระเอกและนางเอกอย่างมาก ที่บังอาจมาลักการลับหลังเธอแบบนี้ นางเอกก็เลยต้องยอมทำตามฟีลิสไปก่อนส่วนทางด้านพระเอกก็รีบปั่นจักรยานกลับมา แล้วก็โบกรถแท็กซี่ เพื่อจะให้รีบขับรถไปตามที่อยู่ที่ฟีลิสส่งมาให้ตัดฉากมาที่ฝั่งคลินิก ตอนนี้คายะก็ได้เรียกให้ทีมงานทุกคนมารวมตัวกัน โดยในตอนนี้ที่คลินิกก็ได้ปิดลงชั่วคราว เนื่องจากคณะกรรมการตรวจสอบได้ตรวจพบว่ากุนเดนนั้นไม่ได้เป็นหมอจริงๆ และเธอก็ได้ปลอมใบประกาศนียบัตรวิชาชีพแพทย์ มันก็เลยทำให้คลินิกต้องรับผิดชอบ แล้วก็ปิดตัวลงชั่วคราว แถมยังบวกกับการที่ทุกคนโดนฟีลิสตามรังควานอีก คายะก็เลยเสนอให้ทีมงานไปอยู่ที่ฟาร์มของนางเอกก่อน จนกว่าจะจับตัวฟีลิสได้ เพราะว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วในตอนนี้จากนั้นบินนูกับยาซาก็ได้ขับรถมาถึงที่บ้านของฟีลิสที่จับตัวนางเอกเอาไว้ บินนูก็ได้ลงไปจากรถแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปช่วยนางเอก แต่เมื่อไปถึงก็เห็นนางเอกโดนมัดมือมัดเท้า บินนูกับยาซาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วย แต่ว่าฟีลิสก็ดันเดินลงมาเห็น พร้อมกับใช้ปืนขู่ให้บินนูและยาซานั้นอยู่นิ่งๆ เพราะว่าเธอกำลังต้องการพยานอยู่พอดี นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยงงว่าฟีลิสจะแต่งงานกับใครกันแน่ แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้โทรมาหาบินนูเพื่อจะถามว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าฟิลิสก็ได้แย่งโทรศัพท์จากบินนูไป พระเอกนั้นก็เลยโกรธมาก แล้วก็เลยบอกกับฟิลิสว่าถ้าเกิดทำร้ายนางเอกแม้แต่เส้นผม เขาจะไม่ปล่อยให้ฟิลิสได้มีชีวิตอยู่แน่ๆ ฟิลิสเองก็ไม่ได้สนใจครับ แล้วก็โยนโทรศัพท์ทิ้ง แล้วหลังจากนั้นเธอก็ได้ปลุกให้ชายคนที่เธอลักพาตัวมาตื่นขึ้น ซึ่งชายคนนี้ก็เป็นเจ้าหน้าที่จัดงานแต่ง ฟิลิสนั้นก็ตั้งใจจะจับตัวนางเอกเพื่อมาล่อให้พระเอกมาที่นี่ และก็จะบังคับให้พระเอกแต่งงานกับเธอนั่นเองนะครับ เพื่อที่พระเอกจะได้ไม่หายไปจากเธออีก ซึ่งยาซาเองก็ไม่อยากจะให้ชายคนนี้ต้องมาเดือดร้อน เขาก็เลยบอกกับฟิลิสว่าให้ปล่อยชายคนนั้นไปเถอะ เดี๋ยวเขาจะทำพิธีแต่งงานให้กับฟิลิสแล้วก็พระเอกเอง เพราะว่าเขาเองก็มีใบอนุญาตให้เป็นเจ้าหน้าที่จัดงานแต่งได้ ซึ่งฟิลิสเองนั้นก็เชื่อ และก็ได้ปล่อยชายคนนั้นออกไปจนกระทั่งพระเอกมาถึงยาซาก็ได้พยายามส่งซิกให้กับพระเอกนั้นเนียนๆตามฟิลิสไปก่อน พระเอกนั้นก็เลยเล่นไปตามบท โดยยาซาก็ได้เริ่มพิธีแต่งงานแบบปลอมๆให้กับฟิลิสและพระเอก แต่ว่าทันใดนั้นเองก็ได้มีเสียงไซเรนตำรวจดังขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกก็ได้แอบแจ้งตำรวจไว้แล้ว และเมื่อฟิลิสได้ยินเสียงเธอก็ตกใจมาก และก็รีบวิ่งหนีออกไปจากบ้าน แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาช่วยพวกพระเอกกับนางเอกเอาไว้ มันก็เลยทำให้ตอนนี้พวกเขาปลอดภัยแล้ว แต่ว่าฟิลิสก็ยังหนีไปได้ ซึ่งมันก็ทำให้พวกเขายังไม่สามารถวางใจได้กับฟิลิส เพราะว่าเธอก็อาจจะกลับมาสร้างความวุ่นวายอีกเมื่อไหร่ก็ได้ส่วนทางด้านบินนูนั้นก็อยากจะให้นางเอกกับพระเอกกลับไปที่อิสตันบูลด้วยกันก่อน แต่ว่าพระเอกก็ได้บอกว่าตอนนี้ฟิลิสคงจะตามตัวเขาอยู่เหมือนเดิม ถ้าเกิดกลับไปตอนนี้มันอาจจะทำให้บินนูกับคนอื่นต้องตกอยู่ในอันตรายก็ได้ เขานั้นก็เลยเสนอว่าตอนนี้เนี่ยให้แยกย้ายกันไปก่อน โดยพระเอกกับนางเอกจะไปที่ฟาร์มของพ่อนางเอก ส่วนบินนูกับยาซาก็เดินทางกลับอิสตันบูลเหมือนเดิม ทุกคนนั้นก็ตกลงตามนั้น แล้วก็ต่างแยกย้ายกันไป โดยที่พระเอกกับนางเอกก็ได้ยืมรถของยาซาขับไปที่ฟาร์มด้วยกันจากนั้นจานันก็ได้โทรมาหาบินนูแล้วก็บอกว่าตอนนี้คายะบอกให้ทุกคนไปหลบที่ฟาร์มของนางเอกก่อนจะปลอดภัยกว่าการที่อยู่อิสตันบูลทั้งสองคนก็เลยต้องตามไปที่ฟาร์มของนางเอกด้วยและเมื่อพระเอกกับนางเอกไปถึงที่ฟาร์มก็เห็นว่ามีคนอยู่ในฟาร์มหลายคนนางเอกนั้นก็เลยงงมากเพราะว่าพ่อของเธอก็เดินทางไปต่างประเทศแล้วไม่น่าจะมีใครมาอยู่ได้แต่พอจ้องมองดูดีๆก็พบว่าเป็นยาซากับบินนูแถมยังมีซีรินกับเมเทมาอยู่ที่นี่ด้วยพระเอกก็เลยถามว่าทำไมมาถึงก่อนเขาล่ะบินนูก็เลยบอกว่าพวกเธอนั้นนั่งเครื่องบินมาน่ะแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มานั่งคุยกันต่อโดยบินนูก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่พ่อนางเอกย้ายไปอยู่ต่างประเทศย่าของนางเอกก็ได้เข้ามาดูแลฟาร์มนี้และเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เริ่มหวั่นใจเพราะว่าตอนที่นางเอกพาพระเอกกลับมาที่ฟาร์มตอนที่หนีพวกมาเฟียเธอก็ได้โกหกไปว่าพระเอกไม่ใช่หมอซึ่งย่าของเธอเองก็มารู้ความจริงทีหลังก็เลยไม่ชอบหน้าพระเอกซึ่งเมื่อคุยกันเสร็จแล้วย่านางเอกก็เดินมาพอดีทุกคนก็เลยรีบกันแยกย้ายเหลือแต่พระเอกกับนางเอกและบินนูเท่านั้นซึ่งเมื่อย่านางเอกได้เจอหน้าพระเอกเธอก็ไม่พอใจเท่าไหร่แล้วก็ไล่ให้ออกไปจากฟาร์มเดี๋ยวนี้แถมยังเคืองนางเอกที่กล้าโกหกพ่อตัวเองเพื่อที่จะได้ไปทำงานกับแม่นางเอกอีกด้วยนางเอกก็เลยบอกว่าเรื่องนี้เธออธิบายได้แล้วเดี๋ยวเธอจะนั่งเล่าให้ฟังว่าความจริงเป็นยังไงบ้างแต่ว่าย่านางเอกนั้นก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่สนใจเลยแล้วก็ได้บอกว่าที่เธอยอมให้ทุกคนมาพักที่นี่ได้เป็นเพราะว่าเธอสงสารที่ทุกคนกำลังตกอยู่ในอันตรายต่างหากแต่ยกเว้นกับพระเอกเธอจะไม่ให้พระเอกพักในฟาร์มแห่งนี้พระเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยกอดนางเอกเอาไว้พร้อมกับบอกว่านางเอกก็ตกอยู่ในอันตรายเหมือนกันนะเขาจะไม่ทิ้งนางเอกไปไหน ย่าของนางเอกก็เลยแยกนางเอกออกมาแล้วก็บอกว่านางเอกอยู่ที่ฟาร์มแห่งนี้ได้แล้วจะไม่มีใครทำร้ายเธอได้ด้วยนางเอกก็เลยขอร้องว่าถ้าเป็นแบบนั้นให้พระเอกพักสักสองคืนก็ได้แล้วค่อยว่ากันใหม่ย่านางเอกนั้นก็เลยยอมแต่ว่าก็มีข้อแม้ว่าผู้ชายจะต้องนอนอยู่ในสวนห้ามเข้าไปในบ้านเด็ดขาดและทุกคนจะต้องช่วยกันทำงานในฟาร์มแห่งนี้ด้วยจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็มานั่งทานข้าวด้วยกันและอีกสักพักย่านางเอกก็ได้เดินเข้ามาบอกให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันไปทำงานที่ฟาร์มกันได้แล้วซึ่งในระหว่างนั้นก็ได้มีรถตำรวจเข้ามาจอดทุกคนก็เลยเดินเข้าไปหาและตำรวจก็ได้บอกว่าตอนนี้ยังจับตัวฟิลิสไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าออกไปจากฟาร์มนี้โดยไม่จำเป็นแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มายืนคุยกันต่อสักพักแล้วพระเอกก็ได้เข้ามากระซิบกับนางเอกว่าผมจะแอบเข้าไปในห้องของคุณคืนนี้นางเอกก็ตอบกลับว่าฉันจะเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แต่พระเอกกับนางเอกนั้นก็สวีทกันได้ไม่นานย่าของนางเอกนั้นก็ตามมาว่าให้ไปทำงานกันได้แล้วแต่ว่าก่อนจะแยกย้ายกันทันใดนั้นเองจานันก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพระเอกนั้นก็เลยงงนะครับว่าจานันมาทำอะไรที่นี่ย่านางเอกก็เลยเฉลยว่าตอนนี้เนี่ยเธอรับจานันมาเป็นเลขาส่วนตัวของเธอแล้วซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงานตามปกติโดยที่ย่าของนางเอกก็ได้สั่งให้พระเอกตามเธอมาด้วยแล้วพระเอกก็ได้ตั้งใจทำงานสุดตัวเพื่อจะเอาชนะใจย่าของนางเอกแต่ดูเหมือนว่าย่าของนางเอกจะยังไม่ยอมรับในตัวพระเอกง่ายๆเพราะกลัวว่าจะมาทำให้นางเอกเสียใจพระเอกนั้นก็เลยบอกว่าให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจของเขาที่มีให้กับนางเอกจะดีกว่าจากนั้นเมื่อถึงตอนเย็นเมื่อทำงานกันเสร็จพวกเขาก็ได้มานั่งพักผ่อนโดยพระเอกนั้นก็ได้ปรึกษากับยาซาและเมเทว่าจะต้องมีเวรเฝ้ายามกันเพื่อป้องกันไม่ให้ฟิลิสเข้ามาวุ่นวายที่นี่ซึ่งในคืนแรกก็จะเป็นเวรของยาซานั่นเองนะครับส่วนพระเอกกับเมเทก็ได้ไปนอนที่ระเบียงหน้าบ้านตามคำสั่งของย่านางเอกที่ไม่ให้พวกผู้ชายเข้าไปในบ้านและทางด้าน ซี เอ็ม กับบูจูนั้นก็ได้ขับรถตามมาหาพวกนางเอกที่ฟาร์มด้วยแต่ว่าพวกเขาก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้านก็เลยได้แต่ด้อมๆมองๆอยู่หน้าบ้านแต่ว่าบูจูก็ดันเดินไปชนประตูรั้วจนเกิดเสียงดังขึ้นยาซาที่ตอนนี้หลับอยู่ก็ได้ยินเสียงก็เลยเดินมาดูแล้วก็เห็นว่าประตูเปิดแง้มอยู่เขานั้นก็เลยคิดว่าจะต้องเป็นฟีลิสแน่ๆก็เลยแตกตื่นแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปบอกพระเอกกับเมเทให้รู้ส่วนบูจูกับ ซี เอ็ม ก็ได้แอบพากันเข้าไปหลบในคอกม้าซึ่งสุดท้ายแล้วก็ได้เกิดความวุ่นวายจนทุกคนต้องมานั่งรวมตัวกันในห้องรับแขกย่านางเอกนั้นก็ไม่เชื่อว่าจะมีคนมาจริงๆก็เลยคิดว่าพวกผู้ชายคงจะคิดหาทางแอบเข้ามาหาพวกผู้หญิงละสิซึ่งสุดท้ายแล้วบูจูกับ ซี เอ็ม ก็ได้เข้ามาในห้องรับแขกทุกคนนั้นก็เลยเข้าใจว่าคนที่มาก็คือบูจูกับ ซี เอ็ม แต่ว่าย่านางเอกก็ยังไม่วายบ่นพวกพระเอกและยาซาที่เริ่มทนไม่ไหวก็เลยประกาศออกไปซะเลยครับว่าเขาเนี่ยรักบินนูแล้วก็เลยจะเข้ามาหาบินนูในนี้ซึ่งเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกออกไปบ้างโดยเมเทก็ได้บอกว่าเขาเองก็รักซีรินก็เลยอยากจะเข้ามาหาเหมือนกันส่วนพระเอกก็ได้เข้าไปกอดนางเอกไว้แล้วก็บอกรักนางเอกต่อหน้าย่านางเอกทำเอาย่านางเอกก็ถึงกับปวดหัวแต่ก็ต้องยอมให้พวกเขาได้อยู่ด้วยกันแล้วทันใดนั้นเองก็ได้มีตำรวจเข้ามาที่ฟาร์มของนางเอกด้วยทุกคนก็เลยต้องรีบออกไปดู โดยตำรวจนั้นก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจับตัวฟิลิสไว้ได้แล้ว และเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจสุดๆที่เรื่องราววุ่นวายมันจบลงแล้วและย่านางเอกก็เลยบอกทุกคนว่าในเมื่อฟิลิสถูกจับพรุ่งนี้ทุกคนก็เตรียมตัวออกไปจากฟาร์มของเธอได้แล้ว ทุกคนนั้นก็เลยตกลงตามนั้น แล้วก็แยกย้ายกันเข้าไปนอน แต่ว่าพระเอกที่ยังไม่ได้เข้าไปในบ้านก็ได้ถามนางเอกว่าสถานที่ที่สวยที่สุดในเมืองนี้อยู่ที่ไหน นางเอกก็เลยบอกว่าอยู่ตรงเนินเขา ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับดวงดาวที่สุด แต่ว่าเธอเองก็ยังไม่เคยไปเหมือนกัน แล้วนางเอกกับพระเอกก็ตกลงกันว่าในคืนนี้จะนอนกันนอกบ้าน ตรงที่พวกเขาเคยนั่งดูดาวด้วยกัน ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาบอกกับนางเอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สำคัญที่สุด เขามีเรื่องจะเซอร์ไพรส์นางเอก นางเอกนั้นก็ตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็สงสัยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรกันแน่จากนั้นเช้าวันต่อมาทุกคนก็ล่ำลาพระเอกกับนางเอกเพราะว่ากำลังจะเดินทางกลับไปที่อิสตันบูลกันแล้ว แล้วบินนูก็ได้เดินมาหานางเอก นางเอกก็เลยเล่าให้กับบินนูฟังว่าวันนี้พระเอกจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ซึ่งเธอก็คิดว่าพระเอกจะต้องขอเธอแต่งงานแน่ๆ บินนูนั้นก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อเช้าเธอเห็นพระเอกออกไปซื้อของตั้งแต่เช้า เขาจะต้องไปซื้อแหวนแน่ๆเลย ทั้งสองคนก็ต่างพากันตื่นเต้นดีใจสุดๆ แล้วก็รอว่าพระเอกจะมาเซอร์ไพรส์ขอนางเอกจริงหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่นางเอกกำลังคุยกับบินนูอยู่ พระเอกก็ได้โทรมาบอกว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์เอาไว้ให้แล้ว นางเอกก็เลยบอกว่าเธอก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับพระเอกเหมือนกันนะ แล้วเธอก็ได้ส่ง location ไปให้กับพระเอก ซึ่งเซอร์ไพรส์ของนางเอกก็คือเธอได้เตรียมสถานที่เพื่อจะเปิดคลินิกอยู่ที่นี่ด้วยกันกับพระเอก แต่ว่าพระเอกกลับบอกนางเอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะเป็นหมอ เขานั้นค้นพบตัวเองแล้วว่าอะไรที่ทำให้เขามีความสุข แล้วพระเอกก็ได้พานางเอกมายังเรื่องเซอร์ไพรส์ของเขา นั่นก็คือเขาได้ซื้อรถแทรกเตอร์แล้วก็ซื้อที่ดินแถวนี้เอาไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาค้นพบแล้วนะครับว่ามันคือความสุขของเขา ก็คือการทำฟาร์มนั่นเองแหละครับ เขานั้นตั้งใจจะทำฟาร์มอยู่ที่นี่กับนางเอก นางเอกนั้นก็แอบเซ็งเล็กน้อยที่เรื่องเซอร์ไพรส์ของพระเอกไม่ใช่การขอเธอแต่งงาน และนางเอกก็เลยเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทุกคนด้วยความเซ็งสุดๆ ทุกคนก็เลยจะอยู่ที่ฟาร์มนางเอกต่อ เพื่อจะช่วยให้พระเอกกับนางเอกได้รักกันแล้วก็แต่งงานกันให้ได้ ซึ่งหลังจากนั้นทุกคนก็ได้กลับไปที่ฟาร์มอีกครั้ง ย่าของนางเอกที่เห็นนั้นก็งง แล้วก็ถามว่าทำไมไม่ได้กลับวันนี้หรอ นางเอกก็เลยขอย่าว่าให้ทุกคนเนี่ยพักที่นี่ต่ออีกสักคืนก็แล้วกันนะ แล้วนางเอกก็ได้ถามย่าไปอีกครับว่าเธอเห็นพระเอกบ้างหรือเปล่า ย่าของนางเอกก็เลยบอกว่าเธอเห็นพระเอกบอกว่าเมื่อเช้าจะไปสร้างศาลาที่ไหนสักที่นี่แหละ ตอนนี้เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกอยู่ที่ไหน จนในวันต่อมาพระเอกก็ยังไม่กลับมาบ้าน บินนูก็เลยไปถามชาวบ้านว่าพระเอกเนี่ยซื้อที่ดินไว้ที่ไหน และเมื่อบินนูรู้ก็รีบไปหาพระเอกที่นั่น ซึ่งในตอนนี้พระเอกก็กำลังอยู่ที่เนินเขาแห่งหนึ่งแล้วก็เตรียมทำศาลาอยู่ บินนูก็เลยถามพระเอกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ พระเอกก็เลยบอกว่าถึงเวลาก็จะรู้เองแหละ บินนูก็เลยบอกกับพระเอกว่าอย่าบอกนะว่าจะทิ้งนางเอก ไม่อย่างนั้นเธอจะจัดการกับพระเอกแน่ๆ พระเอกนั้นก็เลยต้องยอมบอกไปครับว่าเขากำลังเตรียมสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะขอนางเอกแต่งงาน บินนูได้ยินแบบนั้นก็เลยดีใจสุดๆ แล้วก็ถามไปนะครับว่าทำไมเลือกมาจากที่นี่ล่ะ พระเอกก็เลยบอกว่ามันเป็นเพราะนางเอกเคยบอกกับเขาว่าเธออยากจะอยู่ในสถานที่ที่ใกล้ดวงดาวมากที่สุด ซึ่งมันก็คือที่แห่งนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้บอกให้บินนูไปช่วยซื้อของที่ใช้ในงานแต่งให้กับเขาหน่อย และหลังจากที่บินนูกลับไปแล้วอยู่ๆซาฟก็ได้มาหาพระเอกซึ่งซาฟนั้นก็ตามหาตัวพระเอกอยู่นานจนมาเจอที่นี่และเมื่อพระเอกเห็นว่าซาฟมาถึงเขาก็เลยจำเป็นต้องบอกเรื่องที่เขาจะขอนางเอกแต่งงานออกไปเพราะว่าซาฟเองก็รักนางเอกอยู่เหมือนกันแต่พอซาฟได้ฟังก็รับไม่ได้สุดๆเพราะเขาคิดว่าพระเอกเป็นเพื่อนรักของเขาที่กำลังหักหลังเขาอยู่พระเอกนั้นก็เลยพยายามอธิบายครับว่านางเอกเนี่ยไม่ได้รักซาฟขนาดเขาพยายามหนีเข้าป่าไปแล้วเพื่อเปิดทางให้นางเอกได้คบกับซาฟนางเอกก็ยังไปตามหาเขาอีกเพราะว่านางเอกนั้นก็รักเขาซึ่งซาฟเองก็ยังยอมรับในเรื่องนี้ไม่ได้ก็เลยเกิดการทะเลาะกันขึ้นจนพระเอกนั้นก็ต่อยซาฟไปหนึ่งทีเพื่อเรียกสติซึ่งซาฟเองก็ได้เดินจากไปด้วยความโมโหซึ่งหลังจากนั้นไม่นานซาฟเองก็ได้สติแล้วก็คิดไตร่ตรองเหตุผลทุกอย่างที่พระเอกพูดและเขาเองก็เข้าใจพระเอกแล้วนะว่าแท้จริงนางเอกก็ไม่ได้รักเขาเขาได้แต่รักนางเอกเพียงข้างเดียวเท่านั้นซาฟก็เลยเดินกลับมาขอโทษพระเอกแล้วก็อาสาจะช่วยพระเอกจัดงานเซอร์ไพรส์ขอนางเอกแต่งงานในครั้งนี้ส่วนทางด้านย่านางเอกกับทุกคนก็กำลังช่วยกันจัดเตรียมอาหารสำหรับงานแต่งอยู่นางเอกนั้นก็เลยงงว่าทุกคนทำอะไรกันอยู่ย่านางเอกก็เลยแกล้งโกหกว่าวันนี้จะมีงานแต่งของคนแถวนี้น่ะนางเอกนั้นก็เชื่อแต่ก็ไม่ได้สงสัยอะไรจากนั้นซึ่งต่อมานางเอกกับทุกคนก็แต่งตัวในธีมชุดขาวเพื่อจะเตรียมไปร่วมงานแต่งด้วยแล้วพระเอกก็ได้ขี่ม้าขาวมารับนางเอกถึงที่บ้านแล้วก็ได้พานางเอกไปยังเนินเขาแล้วก็ได้บอกความในใจของเขาอีกครั้งว่าผมมีความสุขแล้วก็ดีใจมากที่มีคุณอยู่เคียงข้างคุณคือของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของผมผมอยากจะให้คุณเคียงข้างผมไปตลอดชีวิตคุณจะเป็นภรรยาของผมได้หรือเปล่าแต่งงานกับผมนะนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยดีใจมากแล้วก็ตอบตกลงพระเอกทันทีพระเอกก็เลยเข้าไปกอดนางเอกไว้แล้วก็ได้หยิบแหวนออกมาสวมให้กับนางเอกนางเอกนั้นก็ดีใจสุดๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนความฝันของเธอที่มันได้กลายเป็นความจริงแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปยังสถานที่ที่เขาได้จัดเตรียมเอาไว้โดยการปิดตานางเอกและพอเปิดตาออกมานางเอกก็ได้รู้ว่านี่เนี่ยจริงๆแล้วมันคืองานแต่งของเธอเองโดยที่มีทุกคนนั่งรอแสดงความยินดีกับนางเอกอยู่และซาฟเองก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความยินดีด้วยรวมถึงย่านางเอกที่ตอนนี้ยอมรับในตัวพระเอกแล้วแล้วทุกคนนั้นก็ได้ออกมาเต้นรำด้วยกันอย่างสนุกสนานพระเอกนั้นก็ชมนางเอกว่าคุณสวยมากนางเอกก็เลยถามกลับว่าคุณจะให้ฉันกี่คะแนนพระเอกนั้นก็ยิ้มนะครับแล้วก็ตอบกลับมาว่าผมไม่เคยให้คะแนนคุณมาก่อนเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเห็นใครสวยไปกว่าคุณซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็มาร่วมฉลองให้กับความรักแล้วก็ชีวิตใหม่ของพระเอกกับนางเอกที่มันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากนี้และซีรีส์เรื่องนี้ก็จบลงอย่าง happy ending ความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอแม้บางครั้งเนี่ยอาจจะผิดที่ผิดเวลาแต่ว่าสิ่งเดียวที่ไม่เคยผิดก็คือการที่ได้รักกับใครสักคนนั่นเองแหละครับและเพื่อนๆล่ะครับได้แง่คิดอะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างนี้และผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ